ตรงนี้นะครับ
อะไร
อะไร
อะไร อะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
เดี๋ยว ลงคลิปเดี๋ยวนี้
ไม่มี ไม่ถ่ายอะไรเลย ไม่ถ่ายเลย
รถด่วนขบวนสุดท้าย ยังไม่รู้ตัวโดนซะแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ใครแกล้ง ยัดร่วมมือป่ะ เฮ้ย
พี่ว่าร่วมมือ
โอ้เนี่ย
มันร้อน อากาศมันร้อน นอนเลย ใช่เหรอ
ร้อนแล้วมันร้อน เหื่อแตก เหื่อแตก บอกพัดลมอยู่ไสก็ไม่รู้
ลืม
ไลฟ์สดป่ะ
ลืมเอาพัดลมมาให้ ถ่ายคลิปเนี่ย ถ่ายคลิป
โอ้ย ไลฟ์สดก็จะเอาถ่ายคลิป
เอามาส่งเนี่ย เอาพี่สั่งเหรอ
บ้า ของพี่อะไรนะ ที่ไปทำบุญพรุ่งนี้
อ๋อ
พี่อะไรนะ
ไปทำบุญพรุ่งนี้
พี่มะละกอคนสวย
มีห้ากล่องนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ มาแล้วส้ม
โอ้ พรุ่งนี้ทำบุญ เอานี่ไปด้วย
ป้าดในนอนนี่
โอ้โห คนอะไรหลับนี่สุดยอดเลยไหม พี่นอนไม่หลับเท่าไหร่ใช่ไหม มันร้อนใช่ไหม ไม่หลับเลยนะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ เมียก็ว่า FC ก็ลุ้นนะฮะ ทุกคนลุ้น ทุกคนก็คงลุ้นนะฮะ ลุ้นน่าดูเลยว่า เขาจะมีอาการเป็นยังไงนะครับ <laughs> มีส้มมาส่งด้วยนะทุกคน มีส้ม สวัสดีพี่อลิสาครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ กดให้ดูคลิปแก๊งสามหนึ่ง ขอบคุณครับ นี่ก็ไลฟ์สดนะฮะ เรามีสองมิติ หืม
กางเกงในใครเนี่ย ตังค์อยู่ในกระเป๋าเมื่อวานนี่
ของพี่อะน่ะ ของพี่เพชรบ่น่ะ
บ่
ของเบียร์สะ มีคนขโมยกางเกงในเบียร์ไปใส่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ บ่ เอื้อยจ้ะ เมื่อวานใส่กางเกงตัวไหนอะ
ไม่นะ กางเกงในตัวแบบนี้นะของเบียร์ แต่เบียร์มันเห็นอยู่ในเครื่องซักผ้าเนี่ย
นั่นแหละ
แสดงว่าพี่เพชรแอบขโมยไปใส่
ผู้ใดจะขโมยกางเกงในเจ้าไปใส่ ค่อยที่หาตังค์ 400 ได้เมื่อวาน
อ้าว แต่เบียร์เห็นอันนี้อะอยู่ในเครื่องซักผ้า
แม่นบ่
ใช่
ค่อยใส่ไม่เป็นหรอกเด้อกางเกงในนั่นน่ะนะ
ต้องมีคนขโมยแอบไปใส่แน่นอนเลย เบียร์ก็เลยคิดว่าเป็นของพี่เพชร
นี่มาใส่
ของพี่เพชร ของพี่เพชรมีแบบนี้ไหมล่ะ
พี่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
เอ้า อันนี้แหละ แสดงว่าของเบียร์สะ
แม่น
อ้าว
เดี๋ยว
เบียร์อยู่ในเครื่องซักผ้า
ค่อยที่หาตังค์เบียร์
เอา เอา
ตังค์มันอยู่ในนี้ 400 ดิ เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน
เอา
นี่เด้
เบียร์นึกว่าโดนขโมย โอ้ เกือบ นอนตื่นมาคิดได้เนาะ
ตื่นแล้วค่อยคิดได้เด้
เอาไว้ที่ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซักให้ เห็นเด้ เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ ค่อยลืม
ตื่นมาอะไรงั้นเลยเนาะ ยอดเลย
เออ ก็จะหาตังค์ดิ
ส้ม เก็บไว้นำส้ม มื้อนี้คือแดดแฮงอะมื้อนี้
นั่นนี่ FC อยู่กันกี่คน แล้วทำไมไม่ปลุกหนูกันฮะ
เยอะเลย
ฮะ แล้วทำไมมาปลุกค่อย
โห คนดู
โอ้ย เรียกกี่
กลัว กลัว
เบียร์จับกี่ดิ อาบน้ำ เอานี่
น้ำอาบน้ำ
จะเอามา ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ เบียร์เข้าไป ขึ้นไปมันก็วิ่งเข้าห้องแล้วพี่ เบียร์เบียร์นี่
เดี๋ยวลองดิ ลอง ลอง ลองไปจับมัน
เดี๋ยว
มันกำลังเผลอ เก๋หาแล้วมา
ตามบ่ทันเลย
เร็ว
บอกแล้ว ไม่
มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว พี่มา
มันเข้าไปแล้ว
ญาติ
เอาพี่เหรอขึ้นไป
เจ๊หาแม่มา เบียร์ไม่แกล้งหรอกเลย มาแล้ว
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
มาแล้วหาแม่ มาแล้ว โอ้ย บ้านนี้เนาะ
โอ้ แดดขนาดเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ